สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กสิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะปัจจัยที่มีผลต่ออากาศมื้อนี้นะคะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะเหตุให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ การคาดหมายลักษณะอากาศของมื้อนี้นะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ลมนะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ มาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนค่ะช่วงแรกค่ะช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ มาเบิ่งช่วงที่สองค่ะช่วงวันที่ สามสิบถึงสอง กันยายนบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะติดตามข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮานำนะคะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน